ค่ะ FC ยายฮันนี่จะกินอีกแล้วนะคะ อุดหนุนแม่ค้าหน้าหวานแถวๆนี้แหละ ประจำ
ถ้าเรามาเราต้องเดินนะตลาดนะพี่
ต้องเดินนะคะได้เดินประจำ
ต้องเลาะ เราก็ต้องเสียภาษี
ใช่
ต้องช่วยเสียภาษีช่วยเพิ่น
ค่ะ <laughs> ไป ไม่มีอะไรติดไม้ติดมือก็ไม่ได้มาว่ามาเลาะตลาดแล้วเนาะ ได้กินกัน
เสียบัตรเลยสัน
มาถึงแล้วเห็นทุกอย่างเนาะน่ากินไปหมดนะคะ FC
เคสันเดี๋ยวจะเดินไป
น่ากินไปหม
เอ้าค่อยนะคุยนี่ค่อยซื้ออันนั้นอยู่
ดนะ เลาะไปเรื่อยๆนะคะ
มกมาไหมบ่มาเนี่ย มกมาไหม
แตงไทยอีกแล้วนะคะ โอ้โห นี่นะคะ ผลไม้สดๆอีกแล้ว ผลไม้สดๆอีกแล้วนะคะ นะคะ มาโรงพยาบาลแล้วก็เนาะมาหาซื้อที่นี่ก็นี่ค่ะ มาถึงจุดนี้ก็เข้าโรงพยาบาลนะ โอ้เสียงนกเสียงกา เยอะมากเลย วันนี้มาสามสาวนะคะ เพราะว่าแม่พี ก็มาเดินด้วยนะคะ มาเดินด้วยกันนี่แหละเนาะเดินไปเดิน เดี๋ยวก็ถึงเองนะคะ ที่พัก คืนเนาะ ก็ยังเดินอยู่นะคะรถก็เยอะเนาะ โอ้ยเสียงนกเสียง เยอะมากเลยนะคะ เดินต่อนะคะสามสาว ไปที่ตลาดมานะคะเมื่อกี้นี้เนาะไปเดินตลาดมาแล้วก็ เดินไปที่พักแล้วก็ เดินค่ำๆมืดๆนะคะ เดินค่อยๆไปเดี๋ยวก็ถึงนะคะ FC ได้เดินเช้าเดินเย็นนะคะพรุ่งนี้ก็ <laughs> ต้องเดินอีกแล้วนะคะ มุกดาหารนี่จะเป็นทางเดินของเรา3 คน 2 คนประจำนะ แม่พีกับแม่เจ้ยนะคะกินอิ่มแล้วแต่ยายฮันนี่ยังไม่อิ่มก็เลยมาแวะซื้ออีกนะคะกับข้าว เดินกินลมชมวิวไปนะคะ FC ตอนเช้าก็เห็นเดิน2 คน ตอนเย็นเห็นเดิน3 คน <laughs> โอ้ยนะ ถ้ามาตอนกลางวันมันร้อนนะคะ ก็เลยไปนั่งอยู่ที่นะคะ ตึกจนค่ำนะคะ ถึงได้มาค่ำทุกวันนะคะ แต่พอไปถึงนะคะเนาะ ก็พากันอาบน้ำอาบท่าแล้วก็นอนแล้ว ยังไม่ถึงนะคะ FC มาโล่งกว้างแล้วก็จะ เดินไปอีกนะคะ
ทำในตู้เย็นนะยังหมด
ยังของ ขวด ยังขวดที่ค่อยกินนั่นแหล้วค่อยเอาไว้ เดินมานี่ก็5 นาทีแล้วนะคะ FC
เป็นไงได้หรือบ่
ยัง
ได้เจ้าหน้าที่ ได้เจ้าหน้าที่
เดินไปเดินมาก็ใกล้ถึงแล้วนะคะ FC เราจะไปซื้ออะไรอีกนะคะ ไปต่อหน้านะก็จะเป็นบิ๊กซีนะคะ บิ๊กซีบ้าเราอยากจะได้ของอะไรก็นะซื้อที่นั่น
ไม่ออกมาก็ละเมื่อเขาไม่ออก มา บ่อันเมื่อบ้านก่อนเนี่ยไป ขนม
เดินเลาะไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวนี้ก็จะมีก๋วยเตี๋ยวมีก๋วยเตี๋ยวข้างทางก็น่ากินนะคะ FC โอ้นะคะ มันอยู่ใกล้ๆนี่เองเนาะก๋วยเตี๋ยวข้างทางนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ